ฉลาดกับเฉลียวใครสำคัญกว่ากันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์จากกรณีศึกษากรณีหนึ่งพ่อจบป สี่ ลูกจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ลูกก็ชวนพ่อไปเที่ยวภูทับเบิกด้วยกัน โดยการที่ไปกางเต็นท์นอน เพราะว่าเพิ่งจะจบมาใหม่ๆ คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เที่ยวกับพ่อเนี่ย เดี๋ยวเข้าสู่วัยทำงานแล้วเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เที่ยว ก็เลยชวนพ่อไปเที่ยวแบบกางเต็นท์ด้วยกันที่ภูทับเบิก แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง ก็พ่อรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ก็เลยปลุกลูกชายที่จบปริญญาโทว่า ไอ้หนูไอ้หนูตื่นขึ้นมาดูสิว่าอะไรมันแปลกๆ ลูกที่จบปริญญาโทก็บอกว่ามันจะแปลกได้ไงล่ะ แล้วพ่อก็บอกว่าเอ็งเห็นอะไรไหม เขาก็บอกว่าเห็นนี่สิ นั่นไงหมู่ดาวเยอะแยะมากมายอยู่บนท้องฟ้า นั่นดาวลูกไก่ นั่นดาวไถ นั่นดาวศุกร์ อยู่เต็มท้องฟ้าไปหมด อุ้ยแต่ไม่น่าบอกพ่อหรอก เพราะว่าบอกไปก็ไม่รู้อะไร พ่อเท่านั้นนะครับ ก็โมโหฉุนเฉียวสูงสุด ตบหัวดังปัก ไอ้ลูกเวร มึงไม่รู้เลยเนี่ยว่าเต็นท์มึงกำลังถูกขโมย นี่แหละครับว่าบางครั้งอะครับ ความฉลาดมันก็ใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่เฉลียว เราเองต้องใช้ให้ถูกที่ถูกทาง เพราะฉะนั้นบางทีความเฉลียวจะต้องมาก่อนความฉลาด เราจึงจะทันคน เราจึงจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากใคร จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ